นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ที่เราทำอารมณ์ เรียกว่าเจริญ สติปัฏฐานสี่เป็นอารมณ์อยู่ เราจะใช้ในขณะ เมื่อเรายืน เรายกมือ ก็ได้ การวิธีการยกมือนี้เป็นพื้นฐานของการสอนที่นี่อยู่เป็นประจำเรียกว่าสมินจิเตปสาริเต เราจึงความสังเกต ในเรื่องการยก เรายกแบบไหน ที่ครูบาอาจารย์แนะนำไว้ เราก็ให้สังเกต คำพูดหรือคำสอนคำแนะนำ ไว้ในใจของตัวเอง และเราจะทำโดยถูกต้อง เมื่อวิธีเรายกมือ จิตของเราจะไปอยู่ที่ปลายนิ้วมือที่มือกระทบกันยกมือให้เป็น ระยะพร้อมทั้งกระดิกนิ้วมือไปด้วย ขันธ์ห้าจะปรากฏอยู่ที่ตรงนั้น รูปหนึ่งในขณะจะยกไป บางทีก็เผลอไป บางทีก็จับได้ บางทีก็นึกคิดไปเสียอย่างอื่นเพลิน จะมีอาการเมื่อย มีอาการขี้เกียจ ไม่อยากยกเมื่อย แต่ให้เรารู้ว่า เราเจริญทางทุกข์ ตามอริยสัจสี่ คือทุกข์ สมุทัยนิโรธมรรค การที่เราเห็นมรรค เราก็เห็นทุกข์ เห็นทุกข์ก็เห็นความรู้สึกของการยกมือนั่นเอง ขันธ์ห้าเราจะมาเกิดอยู่ที่ ปลายนิ้วมือหรือกลางใจมือหรือข้อมือของเรา เราจะสังเกตอารมณ์ ที่เรียกว่าธรรมารมณ์ การนึกคิด ในเรื่องอดีต และในเรื่องอนาคต เราต้องกำหนดปัจจุบันอยู่ที่ฐานกายของความรู้สึกในการเคลื่อนไหวของกาย ให้เราทำความสังเกตไว้ น่าจะวูบหายไป วูบหายไปชั่วขณะหนึ่ง การวูบหายไปก็ขอให้ทำความสังเกตด้วยว่า อารมณ์ ที่การนึกคิด หรือจะได้รับรูปอารมณ์การรูปมาแล้วก็ดีหรือเสียงมาแล้วก็ดีรวมลงเป็นธรรมอารมณ์ แต่เมื่อเรากำหนดอยู่ ฐานกายในกายเนืองๆเอากายเป็นอารมณ์อยู่ อารมณ์เหล่านั้นก็จะหายพร้อมไปกับความรู้สึกด้วย ผู้ปฏิบัติต้องสังเกตด้วยนะ ตอนนี้กำลังชุลมุนไปตามอารมณ์ต่างๆ พูดอย่างง่ายๆว่าการนึกคิดนั่นเองธรรมอารมณ์ก็คือการนึกคิด ฟุ้งซ่าน ถึงกามวิตก วิตกถึงเพลิดเพลินถึงกามราคะ พยาบาทวิตกนึกถึงเรื่องความโกรธเก่าแก่ซ้ำซาก สำหรับตัวที่ถึงตัวเรา และอีกประการหนึ่งความง่วงมันจะแทรกเข้ามา เพลิน ไม่ชัดในการยกมือ ไม่ชัดในการดูจิต อีกอย่างหนึ่งมีความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นในจิตใจของเรา ส่วนเรียกว่าธรรมารมณ์ อีกอย่างหนึ่งวิจิกิจฉาความลังเล ไม่แน่ใจในการปฏิบัติของตัว ไม่เป็นไร พอเราจับความรู้สึกที่การยกมือได้ ความรู้สึกอันนี้เป็นตัวทุกข์จะละสมุทัยกวาดล้างสิ่งทั้งหลายดังกล่าวมา จะทำความสังเกตต่อไป เพราะการเจริญ แนวสติปัฏฐานสี่นี้ เราใช้สัมปชัญญะปะคือความรู้สึก เมื่อเราคู่แขนขึ้นมาเป็นระยะระยะระยะ จะเป็นการยืนหรือจะเป็นการนั่งอยู่หรือการนอนตั้งข้อศอกไว้ก็ได้ แต่ว่าการยกในแขนนะต้องแนบไว้กับกายเราด้วย แล้วลงเป็นระยะระยะพร้อมทั้งการกระดิกนิ้วมือไปด้วย ขึ้นก็เป็นระยะระยะพร้อมทั้งกระดิกนิ้วมือไปด้วย เราจะจับความรู้สึกไว้เพียงเนืองๆเท่านั้น เราต้องพยายาม คอต่างๆกายให้ตรงๆจะปิดตาหรือลืมตาก็ได้ เราไม่ต้องเกร็งอวัยวะจนร่างกายจนเกินไป ถ้ามันฟุ้งซ่าน เราก็พึงตั้งสติไว้ที่จมูกสูดลม เข้าไปแรงๆให้เต็มท้องแล้วก็ผายออกตั้งสติไว้ที่นาสิกข้างการกระทบหนังจมูกข้างบนนั้น แล้วก็ยกมือต่อไป การยกมือนั้นเป็นบท ของกายเนืองๆอยู่ เมื่อเราชัดเจนที่กายเนืองๆอยู่แล้ว แล้วก็อย่าสะเทือนถึงจิต ภายในทรวงอกของเรา กระเทือนถึงกัน เพราะว่ากายทุกส่วนมันอยู่กับจิต เมื่อกระเทือนถึงจิต ในจิตแล้ว ก็พึงทำความสังเกตสืบต่อไปด้วย หรือเรียกกันเรื่องง่ายๆก็ว่าหัวใจเราเต้นแต่หัวใจนี่เราเต้นอยู่เป็นประจำ การที่เต้นนั้นเป็นโมทปนะคือตัดสินของการเรื่องจิตอีกทีหนึ่ง แต่สภาพของจิตนั้นเขาแลบไปแล้วผัสสะแล้วโมทปนะก็ต้องตัดสิน ให้ทำเป็นความสังเกตไว้ เพื่อการปฏิบัติเราฟังย่อๆพอจับข้อ คำพูดเอาไปปฏิบัติเพื่อเอาตัวรอดเท่านั้น ครั้งพุทธกาลนั้น ก็เทศนาย่อๆพอจำแล้วก็ไปฝึกการปฏิบัติฟังและฝึกกัน ให้เป็นเราทำความสังเกต การที่เข้าถึงจิต จะมีอาการเจ็บ ในทรวงอก มีการตึงเครียดในหน้าอก ตึงถึงใจถอยตึงถึงประสาททุกส่วน มีอาการร่างกายหวั่นไหวเหมือนกับเป็นโรคอะไรเกิดขึ้น ยิ่งอยู่ยิ่งเต้นยิ่งดูยิ่งดับยิ่งดูยิ่งฟุ้งอะไร มีทุกข์มาก จิตใจฟุ้งซ่านมาก จู้จี้จุกจิกรำคาญอะไรต่างๆพอเวลาเราเข้าถึงจิตแล้ว มีการแน่นหน้าอก มีอาการอาเจียน มีการวิตก ถึงเรื่องเก่าและใหม่วิจารณ์ จู้จี้จุกจิกรำคาญ ไม่มีที่นั่ง ที่ยืนทีเดียว แต่เราต้องคุมอารมณ์ไว้กับความรู้สึกฐานหนึ่ง ถ้าเราสูดลมหายใจผายออกได้ แล้วก็จะหายไปในอารมณ์นั้น เรา ขึ้นอยู่กับความสังเกตความแยบคาย เอตังสันตังปณีตังธรรมชาติ ละเอียดธรรมชาติประณีต เมื่อเราสังเกต โดยที่มโนสัมผัส บางทีจิตก็ดิ่งนิ่งเฉยซะ ไม่เห็น บางทีก็จิต ว่าง ว่างทั้งภายในภายนอก ไม่เห็นที่มโนสัมผัสที่ใจเต้น บางครั้ง ก็เฮือกเฮือกอยู่ทางบนแต่มีนิพิษ มีสีสันวนะอยู่ใต้จิต มีเป็นดาวเป็นดวง เป็นดวงสี เป็นดวงดาวดวงเพชรนิลจินดาอยู่ใต้จิตแต่เรามองลงมันเฮือกเฮือกข้างบนอันนี้ไม่ใช่ทางนะเขาเรียกว่า วิปัสสนูปกิเลส ไม่ใช่แนวทาง เพราะสัญญายิ่งเข้าไปเกาะแน่นใหญ่ในเรื่องนั้น เมื่อเราเห็นอย่างนี้แล้วเราพยายามนึกขึ้นมาให้สู่มโนคือที่สัมผัสคือใจเต้น เราดูที่การกระทบกันที่จิตเรียกว่ามโนสัมผัส หรือที่ไหนหนึ่งเรียกว่า จิตมันดิ่งตกลงไปในรูปฌานอรูปฌานก็ดี พยายามประคองยกจิตขึ้นสู่พระไตรลักษณ์ ทีนี้จิตที่เราจะเป็นอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธินั้นจิตมันดิ่งสงบ เราพยายามนึก1 ถึง 2ไว้ และจิตเนี่ยจะขึ้นมาผัสสะกับมโนคือทางใจ เมื่อผัสสะวูบหนึ่งหายไปเราสังเกตว่าเมื่อเราจับผัสสะได้ อารมณ์แห่งการนึกคิดจะหายไป อารมณ์แห่งการนึกคิดจะหายไป เพราะความรู้สึกวิญญาณมาอยู่ที่มือแล้ว เราเพิ่งทำความสังเกตไว้ ดูไปนานๆดูที่จิต ที่ผัสสะ เราดูนานๆบางทีเราจะเห็นความผัสสะ ทะลุออกข้างหลังข้างหลังเราอีกทีนึง จะถึงกัน แล้วจะขึ้นชายทอยและปะทะหน้าผากมโนวิญญาณจะออก ทางมโนวิญญาณเขามี เราก็สังเกตต่อไป ยกมือก็ดีกระเทือนถึงจิต เดี๋ยวซ้ายและขวาก็กระเทือนถึงจิต ถ้าหากว่าเราเข้าถึงฐานจิตแล้วไว ไวกับฐานอื่นๆ ที่เรายืนยกมืออยู่ กระเทือนถึงมือ แล้วก็กระเทือนถึงจิต เรายืนกอดอกดูที่มโนสัมผัสที่จิตยกจิตขึ้นสู่พระไตรลักษณ์เลย เป็นการไวย่นเวลาเขาอีก ทั้งนี้ก็อาศัยความสังเกต พิจารณาก็คือความสังเกตสัมปชาโนคือความรู้สึก มันมีรู้สึกอยู่เรื่อยในมโนคือการกระทบ ที่ว่าสันทิฏฐิโกบรรลุแล้วนี่เห็นกายในกายเองชัดแล้ว เราจะทำความรู้สึกไว้ นี่เป็นภาคปฏิบัติฐานอารมณ์ ที่ว่า พระองค์ทรงตรัสไว้ที่จะตัดอารมณ์หกว่า โกจะภิกขเวภิกขุโนโคจโรโกโสเปติโกวิสโยยะติทังจัตตาโรสติปัฏฐานา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อะไรเล่าที่ซึ่งเป็นโคจรที่เป็นสมบัติของพุทธบิดา ที่ภิกษุทั้งหลายจะเอามาเป็นอารมณ์อยู่เนืองๆของภิกษุนั้นคือสติปัฏฐานสี่นั่นเองจโตสุภิกขเวสุปฏิติตาวิหารถะ ภิกษุทั้งหลาย พวกเราทั้งหลายนี่แหละ จงมี จิตตั้งมั่นในสติปัฏฐานสี่นั่นเถิด คำว่า อารมณ์นั้น การที่เคลื่อนกายในกายไปนั่นแหละ สติปัฏฐานสี่เอาฐานกายเป็นอารมณ์ กายคู่แขนเข้าก็ดี กายเหยียดแขนออกจากความรู้สึกของกายก็ดี กายก้มกำหนดใจถอยความรู้สึกที่ชายถอยก็ดี กายเงยที่มีความรู้สึกที่ชายถอยก็ดี กายเลี้ยวซ้ายมีความรู้สึกด้านขวาก็ดี กายเลี้ยวขวากำหนดข้างซ้ายความรู้สึกด้านซ้ายก็ดี คูเหยียดเคลื่อนไหวก้ม เงย อันนี้เรียกว่า เป็นสมบัติของพุทธบิดา ที่มีเอาฐานกายเป็นอารมณ์เนืองๆอยู่ เราจะต้องเห็นความรู้สึกอันนี้เนืองๆอยู่ เราเพึงทำความสังเกตว่า เรามนสิการไว้จับผิดของกายเคลื่อนไหวทุกๆส่วน เพราะฉะนั้นการเจริญวิปัสสนาเนี่ยที่เราจะมีอารมณ์ที่เดินไปเดินมาในวัดวาอารามของเราที่ศูนย์วิปัสสนากรรมฐาน แห่งวัดไทรงามธรรมธารารามตำบลดอนมะสังอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี เราจะดูกันออกว่าในการเดินจะมีอารมณ์หรือไม่ควบคุมอารมณ์ไว้หรือเปล่าหรือเราปล่อยอารมณ์ไปถึงอนาคต เราก็ต้องเดินเร็วแหละ ถ้าหากเรามีสติปัฏฐานสี่เป็นอารมณ์ควบคุมไว้ในการเดิน มือไม่แกว่ง จนเกินไป เวลายกเท้าขึ้น ถึงเราจะเดินเร็วเราก็กำหนดเวลายก เวลาเสือกไม่ทันก็เวลาลงทัน เรียกว่าเอาฐานกาย เป็นสมบัติของพุทธบิดาที่เป็นอารมณ์ ของภิกษุ เมื่อเวลาเราเดินจงกรมก็ มีเช่นเดียวกันกับการยกมือเหมือนกัน แต่ว่าแตะสัมผัสนั่นเป็นฐานเวทนา เวลาเสือกเท้าไปจะมีความวิ่งเข้าถึงสู่อกเหมือนกัน ถึงฐานจิตเหมือนกัน เราสังเกตดู กายเรามันมีสองเสียงอยู่เป็นสองแถบ ถ้าเราเดินเสือกไปแถบหนึ่ง เราจะเห็นชัดในแถบหนึ่ง เมื่อเดินไปแถบหนึ่งเราจะเห็นชัดไปแถบหนึ่งเสือกไปแถบหนึ่ง เพราะกายเรามันแบ่งเสี่ยงกันวิญญาณออกกันคนละแถบเช่นตาเนี่ย คนละข้างคนละประสาททั้งทางใจก็เหมือนกัน ทางลิ้นมันก็มีสองคลองสองแถบ เพราะความอยาก มันจึงไม่มีความสิ้นสุด และทางใจก็เหมือนกัน ทางกายก็เหมือนกันรวมกัน ถ้าหากว่าเรายืนอยู่เราใช้กิริยาบถได้รอบตัว ทีนี้การเรายกมือมันก็ขึ้นแถบหนึ่งเหมือนกัน ยกมือซ้ายก็ขึ้นแถบซ้าย ยกมือขวาก็ขึ้นแถบขวา ทางมโนสัมผัสทางจิต ก็ขึ้นสองแถบเหมือนกัน มีความรู้สึกทั้งสองข้าง และจะเสียว ถึงใจทอยและหน้าผากวูบวาบ แต่ว่ามันทำให้ใจเราหวั่นไหว สะทกสะเทือนสะทกสะท้านขนลุกขนพองสยองเกล้าอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าการเจริญวิปัสสนาเนี่ยมันเจริญทางทุกข์ เอาทุกข์อันนี้แหละเข้าไปละสมุทัยคือกิเลส ผู้ปฏิบัติพึงสังเกตต่อไป ถ้าเราเข้าดูจิตมากๆมันอาจจะมีภาพหลอกภาพหลอกภาพหลอน ทำให้เราหลงผิดทางกรรมเก่าในชาตินี้หรือในอดีตชาติมันจะเกิดขึ้นมา เราจะเห็นภาพนิมิตในการกระทำความชั่วของตัวเองไว้ทั้งหมด พระราชาสัญญานั้นมาลบ ในชาตินี้ทั้งหมด ต้องขึ้นมาลบสัญญาให้หมด ในอดีตชาติเราก็ขึ้นมาลบสัญญาเสีย เราเอาจิตในจิตดูจิตในจิตนั่นแหละ อารมณ์หก ก็จะหมดไป มีรูปารมณ์เป็นต้น เพราะเราฐานจิตในจิตนั่นเป็นอารมณ์ เราเพิ่งสังเกต ดูในขณะเมื่อผัสสะ เรียกว่ามโนสัมผัส การกระทบอยู่ภายในจิตของเรา พอเราจับเพราะว่าที่จิตเรานี่มันเกิดขึ้นเป็นขณะหนึ่งขณะหนึ่ง พอขึ้นขณะหนึ่งเขาขึ้นเป็นระยะระยะทุบทุบทุบเป็นตอนตอนเมื่อเรากำหนดจะได้ง่ายเพราะมันเป็นวรรคเป็นตอนกัน แต่หากว่าเราไม่ได้กำหนดมันติดสืบเนื่องกันสันตติมันสืบเนื่องของจิต ถ้าเรากำหนดก็จริงๆมันเป็นวรรคเป็นตอนกันมีความเสียวหายไป มีความรู้สึกหายไปเสียวหายไปความรู้สึกหายไป ให้เราพึงทำความสังเกตไว้ ที่นี้เราเอาจิตในจิตเป็นอารมณ์ เมื่อดูจิตมากขึ้น ธรรมอารมณ์มันจะเกิด เป็นบุญญาเป็นสังขารขึ้น อย่างพระที่รู้ไม่ทันเนี่ย เลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมว เลี้ยงสัตว์นานาชนิดต่างๆเอาเป็นวรรคเป็นเกณฑ์ต่างๆเมตตาเกิดขึ้น เราต้องอย่างรู้เหมือนกันเมตตาพาเสียอารมณ์ด้วย โดยมากเราจะมีความเมตตานี่เรียกว่าธรรมอารมณ์ มีความเมตตาเราพาเสียอารมณ์เป็นบุญญาเป็นสังขาร สังขารปรุงแต่งในเรื่องบุญทำให้เราเสียอารมณ์เหมือนกัน แต่ว่าเราดูจิตมากๆมันก็ต้องเกิดนะธรรมอารมณ์ เกิดก็เกิดไป เราก็อยู่เราต้องหลบเข้าตามฐานนะ ปัจจุบันเรียกว่าตามฐานเนืองๆ การประพฤติการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานไม่ยาก ที่เขาทำยากก็คือทำไม่เข้าใจ ด้วยความชำนาญของผู้สอนและไม่ได้ปฏิบัติรู้เห็นนั่นแหละก็เลยกลายเป็นของยาก เพราะว่าตัวไม่รู้ไม่เห็นการสอนผู้อื่นเจ้าผู้อื่นจึงยิ่งยากใหญ่ แต่ความจริงเพียงมีการยกมือก็ รวมลงแล้วเรียกว่าการฝึกจิตหรือฝึกวิญญาณกายวิญญาณนั้น ในสมิงจิเตปสาริเตก็วางไว้ เราไม่ได้สร้างตำราขึ้นใหม่ นะ เราไม่แต่งตำราขึ้นใหม่ เราเอาในตำรามาสอน ในมหาสติปัฏฐานสูตรมาสอน สัมปชาโนคือความรู้สึกในพระธรรมคุณที่มีคุณแก่ผู้ปฏิบัติในขณะนี้สันทิฏฐิโกบรรลุแล้ว เราไม่ได้เอาที่ไหนมาสอน ในพระธรรมคุณนี้เราปฏิบัติไปสาวกทั้งหลายจะเห็นคุณ สันทิฏฐิโกบรรลุแล้วก็คือบรรลุด้วยความรู้สึกนั่นเองแต่ก่อนเราไม่มีความรู้สึก เมื่อเราทำไปก็เมื่อเก่าก็เกิดความรู้สึกขึ้นมาก็เกิดความเข้าใจขึ้นมา อาตาปีสัมปชาโนนี่เกิดมีความรู้สึกขึ้นมา ความรู้สึกอันนี้เป็นการขีดฆ่า อารมณ์ของเราหรือกิเลสของเราที่มันมีนอนเนื่องอยู่ในจิตของเรา อย่างที่เราจะบอกชีวิตของเราไม่ถูก เราครั้งนี้ก็อาศัยความพยายามให้สังเกตต่อไป ที่เราอุบาสิกามุ ในการบัตรทุ่มเทในการเป็นเพื่อต้องการให้เป็นพระเสขบุคคลในชั้นต้น เป็นพระโสดาบันบุคคลนั่นเอง การที่จะเป็นพระเสขบุคคลนั้นจะต้องอาศัยความเพียร อาศัยความชำนิชำนาญอาศัยไหวพริบ ให้ทันต่ออารมณ์ของตัวเอง มีศรัทธามีขันติมีวิริยะ มีสติมีปัญญารอบรู้ เห็นตามความเป็นจริงอยู่เนืองๆไม่ละลดในการทำความเพียรติดต่อกันอยู่เรื่อยๆ ไม่เลิกการไม่เลิกเวลาเป็นผู้เสงี่ยมเจียมตัวความรู้สึกอ่อนน้อมถ่อมตน มีกายเก็บสำรวมไว้เสมอจับความรู้สึกไว้อย่างมั่นคง มีสติทรงไว้เฉพาะหน้าของตัวเอง อย่างนี้มันต้องอาศัยบารมีเก่าเหมือนกันผู้ที่แจ้งอย่างนี้มีเยอะเหมือนกันนะในสำนักของเราเนี่ย แต่ว่า ยังไม่ข้ามกระแสออกไป เพราะว่าบารมีเก่าไม่หนุนเพราะว่าคนที่ได้พระโสดาบันนั้น ต้องบารมีเก่าเขาช่วยหนุนด้วยนะ มีความเพียรจริงต้องอาศัยบารมีเก่า บางคนที่จะร่ำจะรวยในชาตินี้ก็อาศัยบารมีเก่า ปุเพกตปุญญาตาผู้ที่ทำความดีมาในชาติบางก่อน เขาทำมาพีชังพืชในอดีตชาติส่งผลมาในชาตินี้ เหมือนคนที่สร้างปัญญาบารมีมามากๆทำนิดทำหน่อยก็บรรลุไปเลย
ในที่สุดขออ้างบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลปกปักรักษาแก่ท่านทั้งหลาย เพื่อที่สุดในกองทุกข์และกันทุกท่านเถิด